เจมมาว่านึกถึงตอนที่เจมเล็กๆนะใช <c oughs> ่ปะป๊าไปสง่งแต่ว่าไปเบิร์กกหอมไหมอุย้ยหอมมากหอมมากหอมมากชอบผู้ชายหอมๆมากเบนนนันเป็นดีกูดุฟเอรยอ้ดูจริงๆบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดีวเด๋อาใส่ลงไป <c oughs> <c oughs> เอาชลุบชลุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนิ้วคอยลุงนิ้วคอยโอ้ยนิวยน้วโป้ลงลุง굿ดดีกูด굿ยะคนปวดมีโกนบาดเต็มหน้าเลยอ่ะบอกว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้พี่พีเอฟซีดูนะแกก็บอกว่าคอวีผมก่อนนะนะมามีผมให้ดูก่อนลูก ลุงเอฟซีคิดถึงด e ลอเตอฟามิสดิอีกใช่ไหมนะเจ็บไหมนี่เจ็บไหมเอาวะเอาวะเนาะนอกพิเศษเหรอมันลุงลุงขยับมาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ลุงมาตรงนี้กำมตรงนี้มันที่น้องนี่มามาตรงนี้เฮียคอมสูเมียสู่เมียสูตไดสูตรงกันปวดฟันก็ดีขึ้นแต่ลุงดูนี่ Schlimm, ja. nee, nee, nee. Und dann hast du keinen Parfüm oder was? Das so. muss ich jetzt nehmen, deswegen. Ich wollte mhm. nicht mit dir Dann hallo zu deinem FC. Sie vermissen dich. Was? Sag hallo. So, wo sind die? Hallo, Ja, ja, ja. Hier, hier, hier. Ja, <laughs> hier, ja. nicht sehen. Oh, man, die Lunga ja, Romdi, na, Karten, Mahog Mon Chao, la, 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 Ich vermisse euch auch, ne, wir haben uns so lange nicht gesehen. Ne? Ja, oh, siehst du, schön. Dann machen wir wieder live, oder? Ja. Irgendwann, ne? Ja. Okay, bye, bye. Bye, tschüss, <laughs> tschüss. ดูแล้วก็สงสารเนาะขนาดจะโกนหนวดเองอุ้ยนั่นคงแสบสินั่นน่ะเนาะอุ้ยเบรนลุงโอ้ยเจ็บโอ้ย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 ปวดแสบปวดร้อนนะสิลุงโอ้ยโอน้าหน้านน้านนนนนมาดูสิลุงใช้อ f t เ r อร์เชฟอะไรมาออฟเตอร์เชฟวัสดุไอ้นี่ให้เอฟซีดูหน่อยอ f t เ r อร์เชฟของลุงนี่มองเห็นไหม เบิ Be 谢谢 olo, okay. o, right? oh, so ่งบ the ่เห็นได้น hmm. ี hmm. ่ของพูลใช่ไหมลุงพูลูหอมไหมอุ้ยหอมมากหอมมากหอมมากชอบผู้ชายหอมๆมากเบนนันวินดีกูดดูฟตันผู้ชายหอมๆเซ็กซี่ลุงอืมวันนี้อารมณ์ดีจริงเพราะว่าเพราะว่าข้างนอกมีแดด เ่นยหอมหอมโอเคเดี okay. God, God, now, yeah? throat, oh. yeah. so ๋ยวไปตัดคนคิ้วที่หูก็มีเลือดด้วยลงอําอําอูรกเอาตัเอาตัดใช่ไหมใ่ไหมช่ไหมีช่นหม่ไหมใช่ะมใ่ไมื่ไหมใ่ไหนาว่ไหนาช่ไหมใช่ไหมนช่ไแมใง่ไห้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใ่ไหมใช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 ็ไไม่ใช่็ Okay, bye. Ah. ต้นไม้ก็ยังไม่มีใบนะจ๊ะแต่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเต็มตัวละเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะออกใบเต็มแล้วนะ่ะตรงเนี้ยลุงก굿ดดี굿ด yeah. oh. <Good. S 1> ังซ่อนนะ่ะนะเชิญ굿굿굿 เดินๆเช็ดซันอยู่ๆก็จะนั่งขึ้นมาไม่มีที่นั่งลุงเดินดันพุกมาฟอนเอาเอื้องบูปะอยู่ๆก็จะนั่งขึ้นมาเราฉันจะหาที่นั่งตรงไหนให้ลุงหรอดูสิตรงไหนมีที่นั่งบ้างในทุ่งเนี้ยมีแต่ขี้หมา้ามีแต่ขี้หมา้า

Die sind nur falsch rum, die Socken, falsch rum. Ich ja, hab มาที่นี่นั่งสิไม่รูนาดใหญ่ขนาดเทาไรนั่ i ิแล้วฉันจ a ดึงได้ไหมดึงได้หมดึงได้ไหมดด้ไหมงไดดี๋ยว้ไงได้งไปเอาชดุดดี๋ยด้ไหมดึด้ไยมง้ไหมดง้ไหมดิด้ยห้้งคอ้ไหมดึงได้ไ Okay, noch nicht fertig. Gib mir nach vorne noch nicht fertig. Okay. Okay. Besser? ตอนนี้เวลาห้าทุ่มเวลาห้าทุ่มคุณป้าป้าตื่นขึ้นมาบอกว่าอยากทานแมคโดนัทร้อยวันพันปีไม่ทานแมคโดนัทนะจ๊ะดูสิอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็โชคดีที่ลูกชายอยู่นะโทรไปหาว่าอยู่บ้านไหมอยู่ พาปป้าไปบเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัตหน่อยได้ไหมอยากกินอตอนห้าทุม่มนู้นดูไม่รู้มีหรือเปล่าลูกก็พาไปเนี่ยขับรถห่างจากบ้านไปก็ประมาณสิบนาทีนี่เลยนะที่เขาว่าคนแก่ก็เหมือนเด็กเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูสิตอนนี้เวลาห้าทุม่มเงียบห้าทุ่มวันอาทิตย์ ม่มีใครบนถนนเนี่ยเห็นไหมนูนสองพ่อลูกไปแล้วกลับมาแล้วทุกคนสองพ่อลูกดูมีอยู่ในมือมีอะไรในมือด้วยได้ได้เบอร์เกอร์ <laughs> ได้เบอร์เกอร์ดังใจหวังเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวลงไปดู <laughs> เจมมาว่านึกถึงตอนที่เจมเล็กๆนะปปาส่งใช่ป๊ะป๋าไปส่งแต่ว่าไปเบอร์ก็คิงนะครบใช่ป๊ะป๋าคงอยากกินมากเนาะเขาหลับไปแล้วนะลูกแล้วตื่นขึ้นมาบอกว่าทำให้พ่อบอกว่านำดีเลิศสุดท้ายเลยนะเอาเป็นขนมปังกับ ใช่ใช่ออน้องเจมล้างมือแล้วเหรอหยิบพรมเอสป่ป้านะลูก s okay. <S ไม่โอเคต้องล้างมือก่อนตั้งคือเชิญนะโอ้ถ้าไม่มีเจมนี่มา <laughs> เจมช่วยเยอะเลยอ่ะไหนดูสิเบอร์คออะไรลูก แล้วนองเจมม่ทาออ่ะอก้่ม่สอเลียง่ไมพ่อพ่อมเจมใ่พ่อพ่อเจมมใช่ไหม่อไม่ใเจี่ใช่ไหมพออมเจใชหมพออ่ใเจี่ไอพ่เจมใจไหมอน่อม่ใเจีมพอพูอมใมั่อพ่อ่เี่่หมอพ่อมาใชมม่ใช่ไหงเอพอจมีพ่ออม่ใเออ สัมพันม์มนิดราแว่าก็มาม่ามที่เป็นกระป๋องเล็กๆเนี่ยนี่สองพ่อลูกตอนห้าทุ่มดูนาฬิกาห้าทุ่มจริงๆนี่ล้ออปลอนกาวไม่ต้องกาวมือนั่นแหละน้อเจมปกตินะนี่น้องเจมวันนี้ไม่กลัวอ้วนเนอะไม่กลัวอ้วนอลไวันนี้ป๊าป๊าหมักเจมซอยเตอติ๊ก ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนุนไม่สนดูไม่ใช้โซ่ใช้ซิมตายมาชิบช้านี่ถ้าเจมไม่อยู่บ้านนั้นเนี่ยม่าม่าต้องขับไปเองนะ